สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมารีวิว อัปเดตบ้านมินิมอลสุดสวยในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะทุกคนเราก็จะมารีวิวกับบ้านใหม่สไตล์มินิมอลนะคะ บอกเลยว่าสวยจนน่าประทับใจมากๆเลยนะคะทุกคน ก็จะอยู่ด้านหลังเราตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะบ้านสองชั้นขนาดเล็กนะคะทุกคนมีธรรมชาติเต็มไปหมดเลยเนาะ จะเป็นโทนสีฟ้าเทาแล้วก็ขาวนะคะ สถานที่ก็คือจะอยู่ตั้งกับบริเวณข้างหน้าฟาร์มนะคะทุกคน ใครอยากมาก็วาร์ปมาที่ฟาร์มนะคะ บรรยากาศรอบๆเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ดอกไม้นะคะป้าชอบแบบแป้งเนี่ยชอบประทับใจตรงชั้นสองเนาะที่จะมีดอกไม้ออกมาตรงหน้าต่าง น่าเชิญชวนเข้ามากๆเลยนะคะทุกคน หน้าบ้านก็จะมีจักรยานสีชมพูตั้งแบบนี้นะคะทุกคน เข้าไปดูในบ้านกันเลยนะ เดี๋ยวแป้งซูมให้ดูใกล้ๆนะทุกคน โซนแรกนะคะทุกคนก็คือโซนห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนั่นเองนะคะ ก็จะมีโซฟา มีแจกัน มีโต๊ะ มีต้นไม้กระถาง แล้วก็มีไฟอะไรต่างๆนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทีวีดิจิตอลนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ อันนี้คือโซนแรกนะคะทุกคน ต่อมาทางเข้าห้องครัวก็จะมีลิ้นชักที่สามารถเปิดได้ใช้ได้จริงนะคะทุกคน ทุกชั้นเลย มีดอกไม้ต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะรักธรรมชาติน่าดูเลยเนาะทุกคนเห็นไหม ต้นไม้ดอกไม้เต็มทางเลย โซนต่อมาคือโซนห้องครัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ประกอบอาหารต่างๆเนาะ มีที่ล้างจาก เอ้ย ล้างผักล้างจานนะคะ แล้วก็มี ที่ ตู้อบนะคะ น่าจะแบบอบไก่ไมโครเวฟอะไรต่างๆนะคะทุกคน ตรงนี้ก็มีลิ้นชักเก็บที่เครื่องปรุงอาหารสำรองนะคะทุกคน แล้วก็มีที่ดูดควันต่างๆนะ ตรงนี้มีเขียงด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีหม้อหุงข้าว แล้วก็กาน้ำร้อนที่สามารถเปิดปิดใช้งานได้จริงนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะ ส่วนโต๊ะกินข้าวเนี่ย บรรยากาศเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะคะทุกคน สามารถมองเห็นวิวฟาร์มหมูอุดๆได้นะคะ นี่โต๊ะก็จะเป็นหัวใจนะคะ หวานแหววมากๆเลย คือมินิมอลมากๆเลยนะคะชั้นนี้ ชั้นนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นนะคะทุกคน ส่วนชั้นสองนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยเป็นบันไดหินอ่อนนะคะทุกคน ก็จะขึ้นอย่างช้าๆเนาะ เห็นไหมหัวแตะเพดานแล้ว ชั้นสองนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องทำงานและห้องนอนนะคะทุกคน ทางเข้าก็จะมีกระถางต้นไม้ต้อนรับแบบนี้เนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นชักวางของ มีนาฬิกา มีของขวัญอะไรต่างๆนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำงานนะคะ หรือว่าเป็นมุมเล่นอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนเห็นไหม มีแท็บเล็ต มีคอมพิวเตอร์ มีของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักนะคะ มีที่ติดรูป มีสมุดหนังสือ แล้วก็ต้นไม้ดอกไม้อีกแล้วนะคะทุกคน คือแป้งอะชอบตรงนึงนะคะ ก็คือหน้าต่างนะคะทุกคน เพราะว่าแบบมันมินิมอลมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ เอาไว้แบบถ่ายรูป ถ่าย ติ๊กต็อก ถ่ายรีวิวสินค้านะคะทุกคน ตรงหน้าต่างเนี่ยแป้งชอบตรงที่มันเป็นแบบเป็นม่านแก้ว แล้วคือวิวข้างนอกเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเตียงนะคะ เตียงนุ่มๆ แล้วก็มีลิ้นชักข้างเตียง แล้วก็มีกระถางดอกไม้นะคะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนแต่งตัวแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า มีเสื้อกางเกงอะไรต่างๆนะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไม้แขวนหมวกขาย เอ้ย ไม้แขวนหมวก แล้วก็แขวนกระเป๋านะคะ แป้งเคยสอนทำไปแล้วนะที่แขวนหมวกอย่างนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคน มีไดร์ มีหวีอะไรต่างๆนะ มีไดร์สองอันนะคะทุกคน หรือว่าอยู่กันสองคนหรือเปล่านะ ต่อมาห้องสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ จะลืมไปไม่ได้เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะมีชักโครก แล้วก็ตรง เฮ้ยแบบอึ้งมากเลยนะคะทุกคน ตรงแบบไอ้เนี่ย ไอ้เครื่องซักผ้าเนี่ยคือแบบสวยแล้วก็แบบดูแบบเตะตามากๆเลยนะ แล้วตรงวิวอาบน้ำเนี่ยไม่ต้องพูดถึงที่แขวนผ้าขนหนูใดๆเอ่ย วิวอะไรเอ่ยเนี่ย คือแบบเหมือนของจริงมากๆเลยนะคะทุกคน Amazing มากๆเลยนะคะ ประทับใจมากๆเลย สำหรับ ไอ ดี นะคะทุกคนก็คือ สอง ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แป้งก็ขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นี้ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้แป้งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ